ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สลามอะลัยกุมค่ะ มาอีกแล้วล่ะค่ะ สไปอาหรับ ทำอาหารอาหรับกันเนาะง่ายๆ สไตล์เราจ้ะ ไป เริ่ม หอมทอด potato ทอด ข้างล่างนี่ก็เป็นแครอท หอมใหญ่ <coughs> หอมแดง กระเทียมขิง มะเขือเทศปั่น โยเกิร์ต plain โยเกิร์ตเนาะ ก็จะเป็นอาหารอาหรับง่ายๆที่เราทำเป็นแหละ <laughs> ใส่น้ำมันมะกอก ใส่หอม หอมแดง หอมใหญ่ก็ใส่ลงไปเลยจ้ะ ขิงกระเทียม พริกมะนาวแห้งแล้วก็ใบกระวาน มะเขือเทศ มะเขือเทศปั่น อันนี้เป็นผงเครื่องเทศเนาะ ใส่ลงไปจ้ะ ใส่เกลือจ้ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนจ้ะ ใส่ไก่ลงไปจ้ะ ผัดให้เข้ากันจ้ะ มะเขือเทศเข้มข้นจ้ะ อันนี้ก็เข้มข้นผสมน้ำจ้ะ เติมน้ำลงไปจ้ะ คนให้เข้ากัน อันนี้เราก็จะตุ๋นไก่ให้แบบเขานิ่มๆเลยเนาะ ใส่มันฝรั่งลงไปจ้ะ ใส่แครอทลงไปด้วยจ้ะ สุดท้ายเนาะเราก็ใส่โยเกิร์ตลงไปจ้ะ จ้ะ เราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วก็จะตุ๋นไปเรื่อยๆให้ไก่กับโยเกิร์ตเขาซึมเข้ากันเนาะ ค่ะ นี่แหละที่ทำได้ <laughs> แกงง่ายๆสไตล์เรา อันนี้เป็นแบบเหมือนสารตั้งต้นเหมือนกันนะ เป็นแบบเหมือนทำข้าวหมกข้าวซาโลน่าข้าวปริยานีก็คล้ายๆกันประมาณนั้นนะคะ เขาก็จะเริ่มกันแบบนี้ก่อนแล้วก็จะไปหุงข้าวเอานี้ไปวางหรือว่าจะหุงข้าวแล้วก็จะเอาอันนี้ตักราดก็แล้วแต่เราเลยจ้ะ บ้านเราทำแบบนี้นะเรื่องของเรื่อง อาจจะไม่ใช่ทุกบ้านเนาะที่ทำแต่บ้านเราอะทำ จ้ะ อันนี้เราก็จะพอแค่ตรงนี้เนาะ เอาแค่แบบน้ำขลุกขลิกขลุกขลิกแบบนี้เนาะ จากนั้นเราก็จะโรยหอม หอมที่เราทอดนะจ๊ะ โรยลงไปเนาะ นี่ พาสลีย์ไม่มี บักดูนิสไม่มี เราก็ใส่นี่เลยค่ะ ผักชีบ้านเราเนี่ย เอ้ย ไม่รู้ผักชีที่ไหน <laughs> ผักชีที่อาหรับนี่แหละ โอเค โอเค เนี่ยอาหารมื้อนี้ของเรา อร่อยแน่นอน การันตีวันนะ <laughs> โอเค อ่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะ Thanks for watching ค่ะ บ๊ายบายค่ะ มาสลามาบ๊ายบาย อร่อย ไปกินข้าวกัน